ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสี่สิบแปด ตอน ย้อนรอยปาฏิหาริย์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินตอนที่สี่ ต่อจากคลิปที่แล้วที่หลวงปู่สวงเขียนคำว่านักเรียนให้กับหลวงพ่อพุฒ อาจารย์สาโรธ หลวงพ่อประโยค อาจารย์เรือง และอาจารย์เปลี่ยน ซึ่งหลายๆท่านที่ได้เอ่ยนามมาแล้วทั้งหมด เปรียบเสมือนกับเป็นลายแทงของหลวงปู่สวง ความหมายของคำว่านักเรียน ที่เห็นได้ในตอนนี้ก็คือ หนึ่ง หลวงพ่อพุฒ ซึ่งในขณะนี้ได้ทำการก่อสร้างวิทยาลัยหลวงปู่สวง นั่นก็หมายถึง นักเรียน นักศึกษา ที่จะเกิดขึ้น สอง อาจารย์สาโรธ คือผู้ที่บันทึกเรื่องราวของหลวงปู่สวง เปรียบเสมือนกับเป็นนักเรียนของหลวงปู่สวง ที่จะต้องถ่ายทอดเรื่องราวของหลวงปู่สวงตามความเป็นจริง สาม หลวงพ่อประโยค ที่หลวงปู่สวงเขียนคำว่านักเรียนให้ไว้ที่ใบสุทธิ หลวงพ่อประโยคจะมีลูกศิษย์เคารพท่านมาก ขนาดบิ๊กเท่า เรียกหลวงพ่อประโยคว่า เทวดาตาทิพย์ สี่ อาจารย์เรืองวัดจันแดง ห้า อาจารย์เปลี่ยน ลาสิกขาแล้ว ต่อที่เรื่องราวของหลวงปู่ที่ไปตัดไม้ไผ่ เดินทางไปเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ทางหลวงที่หนึ่งร้อยแปด หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เรามารับฟังการสัมภาษณ์อาจารย์สาโรธทางโทรศัพท์กันต่อเลยครับ
ผมก็ไปด้วยครับ
อืม
ไปเชียงใหม่แล้วก็ไปแม่ฮ่องสอนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดกมที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห โอ้โหไปนู่นเลย
พันแปดร้อยโค้งโค้งตรงนั้นคนตกเหวตายเยอะแยะหลวงปู่ให้หยุด
อืม
หยุดเลยเยี่ยว
อืม
เยี่ยวเสร็จไม่รู้ท่าไหนบอกเอามีดลงมาก็ตัดตัดไม้ไผ่สามลำครับแล้วก็มัดใส่บนรถตะชัย
อ่ะ เออ
แล้วก็ให้กลับ
อืม
แล้วก็ลากผ่านเชียงใหม่คนหัวเราะกันทั้งเชียงใหม่เลย
ลากเลยนะฮะ
เอาลากไม้ไผ่อย่างนู้นแล้วมาทำว่าวที่กระท่อมนาลุงตรงปันเนบบันจะบก
อ๋อผูกผูกท้ายแล้วลากมาเลยเหรอ
ลากเลยครับพาดเลยพาดบนรถปิกอัพแล้วทำกากบาทข้างหลังให้สูงแล้วก็มัด
อ๋อ
สามลำครับตัดที่นั่น นี่กมที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งในตำนาน
<laughs> แล้วหลวงหลวงปู่นี่เหลาเหลาเองเลยว่าว่าวเนี่ย
ไม่ให้ช่วยกันผ่าครับแล้วท่านก็บอกบางทีท่านก็เหลาถ้าท่านมีอารมณ์สุนทรีหน่อยท่านก็จะเหลาถ้าท่านโมโหท่านก็โยนใช้คนนั้นคนนี้ไปเดี๋ยวท่านก็นิ่ง ทำเสร็จก็มัดไว้ก่อนยังไม่ได้เย็บไปอีกแล้วสามสี่วันกลับมาได้ผ้าได้อะไรมาก็เย็บกัน
แล้วส่วนมากผ้าเอาจากไหนครับ
คนถวายครับ จะมาโดยธรรมชาติเลยอ่ะพอรั่วทำว่าวมันจะมีผ้ามาเลยจากชุดไหนไม่รู้มาก็มีผ้ามาแล้ว
<chuckles>
บางทีก็ใช้ผ้าขาวม้าบางทีก็ใช้ผ้าถุงบางทีก็ใช้ผ้าไตรผ้าขาว บางทีก็ใช้ถุงปุ๋ยว่าวหลวงปู่มีหลายชนิดมาก
อืม
ที่แปลกที่สุดคือใช้ไม้ไผ่สองลำที่กระท่อมสปกหนึ่งหนึ่งสี่ทางโค้งอันนี้สีอีสานใต้ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่ใกล้ขุขัน ตรงนั้นใช้เวลาสี่วันนะทำให้โอ้นานมากผมเหนื่อยตอนนั้นปิดภาคเรียนด้วย
สี่วันคือเพื่อทำว่าวเนี่ยเหรอฮะ
ครับตัดไม้ไผ่สองลำโตกันสูงบนต้นไม้อีกท่านแล้วมัดกับต้นไม้ว่าวขึ้นข้างบนแล้วโยงเชือกเป็นขดเลยเชือกงัดวัวควายแต่ก่อนท่านจะใช้เชือกนี้
อืม แล้วมันเชือกมันหนัก
แต่สมัยเล่นว่าวกับพระพระอาจารย์มิตรท่านจะใช้ถุงปูน
อืม
ดึงว่าวอาจารย์มิตรก็วิ่งอาจารย์มิตรชอบวิ่งว่าวฝาย
เชือกใหญ่ๆล่ามวัวล่ามควายนี่มันไม่หนักเลยจะว่าวขึ้นเหรอ
ไม่เคยครับเพราะท่านจะผูกเป็นกากบาทบนไม้ไผ่ข้างบนแล้วคล้องไปในรูกากบาท เจาะปล้องไม้ไผ่ก่อนนะทำกากบาทเจาะปล้อง
อืม
พอขึ้นสูงปั๊บดึงว่าวขึ้นปั๊บล้มมามันก็เล่นเลยครับนี่ตำนานวิชาว่าวเขาจะมีหลายแบบมาก
อืม อืมแล้วขึ้นนิ่งเลยเหรอ
โอ้ยนิ่งเลยครับวิ่งแล้วก็ท่านก็ปล่อยเชือกไปมันก็ไปตามนั่นแหละครับ <laughs>
เออ
นี่คือตำนานว่าวเราต้องเล่าให้มันหมดเพราะว่าหลวงปู่มันมีประมาณสิบกว่าชนิดนะ
อืม แล้วเรามีสูตรของหลวงปู่ไหมว่าเออด้านนี้กี่เมตรตรงนี้กี่เซนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หลักหลักมาตรฐานของท่านจะเน้นห้าศอกครับ
ห้าศอก
ครับห้าศอกคือสองเมตรห้าสิบกว้างยาวยาวสองเมตรห้าสิบ
อืม
ตั้งก็สองเมตรห้าสิบ
อ๋อ
หกมันอ่ะ
โอ้ก็เป็นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยเหรอ
ใช่พอพอโค้งเป็นรูปว่าวปั๊บมันจะเปลี่ยนทิศเลยมันจะสวยอีกแบบอันนี้ดังเดิมที่ผมบันทึกไว้ที่หลวงปู่ผ่าตัดไม้ไผ่คือใช้ห้าศอกเป็นหลักครับ
ตอนอาจารย์อาจารย์อาจารย์โรจน์กลับมาอีกสองเมตรห้าสิบอีกแล้ว
ครับ
อืม
ใช้สูตรนี้หมดเลยครับ
สองกับห้าอีกแล้วอ่ะ
ตัดยูคาก็สองเมตรห้าสิบตัดไม้ไผ่ทำว่าวก็สองเมตรห้าสิบ
มันมาสองกับห้าอีกแล้วอ่ะ
นี่แหละถึงว่าผมยังคิดว่ามันคอยดูบุญบารมีท่านจะว่ายังไงมันอยู่ที่อานิสงส์บุญด้วยมันไม่ใช่ง่ายถูกหวยนะ
อืม
<laughs> ไม่งั้นผมก็รวยแล้วสิ
ก็ ใช่ใช่ผมเองก็ไม่เป็นนะผมไม่รู้เรื่องเลยขนาดว่าครั้ง
นี่ผมเล่า
ครั้งที่แล้วอ่ะครั้งที่แล้วผมไปศรีสะเกษไปบ้านร่างน้องอ่ะที่เป็นพยาบาลน่ะ แล้วหลวงปู่มาผ่านมา เออแล้วก็ให้เงินผมมาทั้งหมดน่ะทั้งหมดสองร้อยสามสิบห้าบาทอ่ะ แล้วก็ผมบอกผมหิวข้าวผมหิวข้าวผมจะกลับแล้วปู่ลงจากบ้านลงกระไดไปเลยหายไปพักหนึ่งเอาข้าวมาให้ผมใส่ถุงมาร้อนเลยนะแล้วนงยงลำไยเอาน้ำมาให้
อืม โอ้โห
แล้วเงินทั้งหมดสองร้อยสามสิบห้าบาทมันออกสองสามห้าเลยอ่ะ
โอ้โห เต็มเต็ม
ผมไม่รู้เรื่องอ่ะผมไม่รู้ สุดยอดเลยอ่ะ อืม
ปกติรายการทั้งหลายที่ทำทั้งหมดผมไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนหลวงปู่ล็อกไว้
ครับ
ภาพที่เกี่ยวกับหลวงปู่ก็มันจะไม่ค่อยมีมีแต่การบันทึกการแอบบันทึกไว้สเก็ตภาพไว้ผม
อืม
บันทึกไว้ตั้งสามลังสี่ลังบังเอิญไปใต้ยุ้งข้าวพวกมันกินไปเก็บสองลัง
หมดเลยเหรอ
ครับส่วนเหลือผมถวายพระอาจารย์ดิศักดิ์วัดราชบูรณะกรุงเทพตอนนี้ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสารอด
อืม ใช่ใช่
เขตราชบูรณะ ตอนนั้นล็อกผมในห้องเลยสัมภาษณ์เรื่องหลวงปู่ใหม่ๆ
เพราะว่าผมทำให้ปู่ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนท่านนั่นแหละ
อืม ผมแค่เผยแพร่
ผมไม่ใช่ที่เดียวมันหลายที่ทำไป
แล้วผมผมยังยังควักเงินด้วยนะทำเหรียญทำอะไรโอ้โหอีกเท่าไหร่สองสองหมื่นแปดพันห้าหรือไงหรือ หรือสามหมื่นแปดจำไม่ได้นะ
โอ้ ท่านเอ้ยนี่คืออานิสงส์บุญ
ครับ
ต่ออายุเราเป็นเรื่องจริง
ครับ อืม
เพราะว่าเป็นอานิสงส์จริงผมที่อยู่ได้วันนี้ก็ด้วยจิตศรัทธาหลวงปู่สวง
ใช่ใช่
ผมก็อยู่แบบธรรมชาติไปเรื่อยๆเหมือนวิถีชีวิตเดิมหลวงปู่ปลูกพืชผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไป เกษียณแล้ว
อืม
มีจังหวะว่างผมก็เดินเข้าป่าเข้าดงไปตามตำนานเดิมแล้วก็ทำถวายไป เราไม่ได้คาดหวังอะไรที่จะต้องไปใหญ่โตมากมายมันเลยแล้ว
ใช่
อย่างน้อยคนที่มีบุญญาธิการมากราบไหว้ได้ศึกษาไปเขาก็ได้อานิสงส์เราก็ได้ด้วยผมคิดอย่างนั้น
อืม ใช่ใช่
มันยิ่งกว่าทอดกฐินนะ
อืม แล้วอย่างอย่างตอนช่วงตอนหลวงปู่ที่มรณภาพแล้วฟื้นน่ะเคยอาจารย์สาโรจน์เคยอยู่ด้วยในเหตุการณ์ไหม
อ่าอันนี้ผมไม่ไม่อยู่ในเหตุการณ์แต่ปันเนบบอก
อ๋อ
ยืนยันได้ลุงตรงปันเนบ
อ๋อ
แม่ครูประโยชน์บ้านโพโพเงิน แม่ครูประโยชน์ก็เล่าเหมือนกันเย็บคันห้าคันแปดก็ฟื้นคืนอาการไข้หนักคนที่สองคือลุงตรงปันเนบอันนี้ก็บอกแต่ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับ
เออ อืม ตอนนั้นไปสัมภาษณ์ป้าแนบทีก็ไปลุงลุงลุงสำราญเนี่ยลุงรอง
ลุงตรง
ลุงรองเนี่ยพาพาไปเพราะว่าเพราะว่าเมียของลุงสำราญเนี่ยแม่ละเอียดเป็นน้องของยายแนบ
อ่า แต่คู่นี้โดยมากไม่เข้ากันนะครับ
เออ
ลุงตรงปานเนบยากนักที่จะคุยเรื่องนี้ทำไมนั่นจริงๆยาก
เหรอ ใช่ใช่ใช่
พอผมไปผูกพันกินอยู่จนจนมีความผูกพันเหมือนพี่น้องลูกหลานน่ะตอนผมไปบวชเณรสิบเอ็ดวันผมก็อยู่นั่นแหละ
อืม
ตอนหลวงปู่ละสังขารเสร็จผมก็บวชเณร
เหรอ
ที่วัดป่าคู่แท่นตอนนั้นวัดป่าคู่แท่นมันร้าง ร้างตอนนี้ครับบูรณะมาใหม่ผมก็บวชเณรสิบเอ็ดวันตอน ปี สี่ห้าผมก็ไปบวชพระสงฆ์ถวายหลวงปู่ที่วัดไพรกับหลวงพ่อพุฒ
อืม
อยู่นั่นแหละ บวชถวายไปตามที่เราศรัทธา
พอหลวงปู่นี่อภินิหารจริงๆอะนะ อืม
ผมที่ตามมาผมว่าใช่เลยครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะผมเจอบ่อย
ที่มาบ้านผมนี่คนขับรถคือบักต้อยอยู่ขอนแก่น ไม่รู้เส้นทางเลยต้อยจะพาหลวงปู่ไปขอนแก่นหลวงปู่มาถึงลำดวนชี้มาเลยให้เลี้ยวขวา พอมาถึงปากทางจะเข้าบ้านชี้ให้เลี้ยวขวาอีก
อืม
มาถึงหน้าบ้านให้จอดจอดปั๊บ ไอ้ต้อยลงมาเคาะประตูผมเปิดไปเอาหลวงปู่มายังไงวะ
อืม
แล้วใครจะไปรู้เส้นทางเอา
อืม อืม
หลังจากนั้นเลยเอ้ยท่านเอ้ยจากกรุงเทพเสียวอตาชัยตาอะไรตามมาหมดเลยครับนี่
อืม
แต่ก่อนคิดว่าหลวงปู่ไปขอนแก่น ที่ไหนได้มาบ้านผมนี่
เออ
มาถึงสั่งให้ต้มไก่เลย
อืม
ต้มยำไก่ชนทานอร่อยอร่อยห้าทุ่มกลับคืน
อืม ห้าทุ่มกลับเลย
ครับมาสามสี่ครั้งครั้งสุดท้ายมานอน ตื่นเช้ามากวนเขาทิพย์ฝังกลบแล้วให้ขุดหลุมขี้ขี้ไว้หน้าบ้าน
เออ
ผมก็เก็บไว้ทำถวายป้ายอะไรทุกจุดเก็บไว้หมด
อืม
แม้กระทั่งเสาว่าวว่าวเก่าๆสมัยนั้นผมก็เก็บไว้เนี่ย
อืมถ้าหากว่าปลอดโควิดเมื่อไหร่ผมจะขึ้นไปทำ
ก็ศรัทธาอย่างนี้ท่านครับ
อืม
ครับ
แล้วหลุมอึหลวงปู่ก็ยังอยู่
อยู่ครับผมปักป้ายไว้อย่างดี
เหรอ
หลุมเข้าทิพย์ก็อยู่ที่นอนก็อยู่
อืม
กาน้ำก็อยู่มีดเก่าก็อยู่ผมเก็บไปหมด ผมบ้านผมสละไว้เลยผมเขียนป้ายบ้านหลวงปู่สวงมานอนมาขี้มากวนเขาทิพย์และกินต้มไก่ป้ายเบอเริ่มเลยคนหลายที่มาก็แวะมากราบไปวัดไพรแล้วก็ตามมาแล้วก็มากราบหลุมขี้
อืม แล้วในวันในวันที่ทำพิธีที่ผ่านมาเนี่ยอาอากุยเหรอชื่อต้องต้องเรียกเขาอะไรนะ
ตะกุยตะกุย
ตะกุยตะกุยก็เป็นคนที่สวดทำพิธี
ครับ ครับให้แกสวดเพราะก็สำเนียงแกให้บุคลิกก็ให้
อืม
คนนี้ในตำนานเดิมคือหลวงปู่ ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็หลวงปู่ให้กินข้าวแต่ก่อน
ครับ
สงสาร
ครับ
พวกชนเผ่าพื้นเมือง
อืม
เลยผมไปเจอตอนผมสร้างบ้านรุนสี่เดือนท่านก็ไปช่วยก็เลยได้ผูกพันกันมาก็เลยให้วิชานี้ไปศึกษาและให้หัดสวดก็ท่านก็ใช้ได้อยู่
อืม
ครับคนนี้ก็ศรัทธาหลวงปู่สูงสูงเหมือนกันแต่พูดขวานพาซาก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่รู้สึกว่าโอเค
ขวานพาซากหน่อย
ผมเข้าแบบว่าผมชอบอย่างนี้ผมชอบอะคือว่าแกว่าตรงไงแกตรงมากนะ
ครับไม่มีรับลมคมในหรอก
เออ ขนาดขนาดผมขอยาที่แกหมักเอาไว้อะไรที่บอกไม่ได้ต้องต้องขออนุญาตอาจารย์สาโรจน์ก่อนให้ไม่ให้อะไรเงี้ย
ครับ
<laughs> เออผมดูแล้วก็สุดยอดเลยคือว่าไปไปที่ไปเอาว่าวทำว่าวนี่คือลากกลับมาเลยเหรอจากจากไหนนะฮะ
จากแม่ฮ่องสอนเลยครับ
ไม้ไผ่ โอ้โห มันกี่กิโลเนี่ย
อ่าก็นับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจากเชียงใหม่มาสุรินทร์ท่านว่ากี่กิโล มันเป็นเป็นโอ้โห
อืม หลายร้อยอะ
แล้ว โอ้โหเสร็จแล้วลากมาเรื่อยๆไม้ไผ่ก็ยาวด้วยท่าน
อืม
คิดดูอ่ะ ไอ้คนขับคนเดียวแต่ใช่ไม่ได้หลับได้นอนเซเอ็มร้อยห้าสิบให้ดื่มไม่หลับเลย
อืม เนอะ
สามวันสองคืนเออใช่
แล้วก็แล้วไม่จอดจอดกินข้องกินข้าวหลวงปู่ฉันข้าวอะไรบ้างเหรอ
แวะแวะลูกศิษย์เยอะครับปัจจัยเยอะคนถวายเยอะแยะตามทางขอให้เห็นหลวงปู่สวงโอ้โหลือฮือหาทางนู้นก็ศรัทธาสูงมาก
อืม อืม
ไม่ว่าด่านตำรวจอะไรก็ยกมือไหว้หมดขอหมด
หลวงปู่ฉันไหมมีถึงเพลเพลินหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย
โดยมากปกติฉันอยู่ในรถบ้างแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะโยนทิ้งข้างทาง กับข้าวที่เขาถวายจะโยนตามข้างทางให้เขากินโยนทำไมหลวงปู่บอกให้เขากินแต่ไม่รู้ว่าเขานั้นคือใครท่านชอบโยนทิ้งข้างๆของเต็มเลยอาหารใส่ถุงมาถวายในรถท่านจะจับโยนจับโยนบางทีก็ ลูกศิษย์ไปด้วยไม่ได้กินหรอก
แต่ว่าก็หลวงปู่ไม่เคยเล่าใช่ไหมว่าญาติโยมของหลวงปู่ที่ทางเขมรนั่น อยู่ไหนอะไรยังไงแบบไหน
คนที่ถามคือลุงกันหา
เนอะฮะ
ลุงกันหาถามแล้วเอ้าหลวงพ่อหลวงปู่ มีพี่น้องไหมท่านจะบอกไม่มี
อืม
ไม่รู้
อืม
และท่านก็บอกว่ารู้ทำไมไม่รู้ท่านจะใช้คำว่าไม่รู้มันเด้งเตแม้กระทั่งเขียนหนังสือสวยๆท่านก็ยังบอกไม่รู้อ่านว่าอะไรหลวงปู่ไม่รู้ นี่คือลักษณะที่ผมเลยศรัทธาองค์นี้
คือท่านพรางเอาไว้ตลอดนะ
ใช่พรางตลอดหลงทางหมดคนไปอ่ะแน่ๆขนาดไหนหลงหมด <laughs> จับทางยาก
เพราะผมก็ยังผมไปผมไปศรีสะเกษผมสังเกตนะผมไปวัดไพรเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งผมหลงตลอด
นี่แหละ
อะไรอะแบบหลงแบบขนาดไอ้ จี พี เอส ไปก็หลง
หลง
งงจริงๆ ถึงบอกว่าถ้าเป็นลูกศิษย์ปู่นี่ไปไหนต้องหลงก่อนนะ
เดินมากมันบ้าๆบ้องๆแต่ละท่านไม่ว่าท่านต่อไปก็เหมือนบางเกจิหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าท่านคือเกจิหนึ่งเหมือนกันไม่ธรรมดาถ้าไม่มีอานิสงส์บุญก็ยากนักท่านเก้าหกหรือเก้าเจ็ด
ผมเก้าหกครับ
เตียวเก้าห้าตาสำโรงตาสำราญเก้าห้าตาศาสตร์เก้าสามลุงกันหาแปดสามแต่ชัยเก้าสองที่ผมบันทึกไว้
แต่ว่าลุงลุงกันหาแกดูแข็งแรงนะ
โอ้แข็งแรงมากครับคนนี้คือเจ้าของเถียงกับหลวงปู่ตลอด
เออ
แต่นิสัยท่านจะดีอย่างหนึ่งรู้หลวงปู่มาแกไปปั๊บแกไม่เคยไปมือเปล่าจะมีเป็นโตแล้วก็ใส่อาหารไปทุกครั้ง
อืม อืม
นี่คือลุงกันหาครับ จนหลวงปู่มาเข้าโรงสีสีข้าวท่านท่านก็เขียนยันเต็มอยู่นั่นแหละสมัยก่อน
อ่าครับผมก็ไปถ่ายเก็บเอาไว้
<laughs> ศูนย์รวมตะกอนนะว่าร่วมกันรถอะไรจะมอไซค์ก็จอดตรงนั้นแล้วก็ตามหลวงปู่ไปด้วยกันครับแต่ก่อน
อืม
มอจะกลับบ้านไม่มีค่าน้ำมันก็ลุงกันหาเลยจ่ายคนละสิบยี่สิบไปเติมน้ำมันกลับ
ฮะ <laughs> อืม อ๋อเมื่อก่อนลุงกันหาแกเป็นเจ้าของโรงสีนะ <laughs>
ครับหลวงสีหลวงปู่เข้าไปเขียนยันเต็มอยู่นั่นแหละแต่ก่อน แต่ก่อนจะพานั่งเย็บว่าวเสร็จก็แห่ขึ้นรถไถเดินตามไปที่พลานตีนหมาที่อำเภอภูสิงห์เอาว่าไปมัดทิ้งไว้ที่น้ำตกโอ้ยหัวเราะกันสมัยนั้น
อืม
ไอ้ร้อนก็ร้อนนั่งรถไถเดินตามท่านเอ้ยเก้าจุดห้าแรงมา
อืม เออ
<laughs> โอ้ชีวิตหลวงปู่เนี่ยสนุก
อืมแต่ว่าทำไมเออหลวงปู่ว่าเออเวลารักษาคนแกผู้หญิงผู้หญิงอะไรแกจับคนผู้หญิงมานุ่งมานวดอะไรเงี้ยมันก็แปลกนะ
ผมว่ามันเป็นวิชาหนึ่งที่ยากนักจะจะอย่างรู้นะ
เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่นั้นมีอยู่มากมาย บางเรื่อง เมื่อเราได้ฟังแล้วจะรู้สึกได้ว่ามีความปาฏิหาริย์เหนือความเป็นจริง แต่ทุกเรื่องก็ได้เกิดขึ้นจริง บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่ ยิ่งเมื่อได้ฟังจากคำบอกเล่าของอาจารย์สาโรจน์ ซึ่งเป็นผู้ที่จดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้อย่างละเอียด ทำให้เรารู้สึกได้ว่า หลวงปู่สวง ท่านเป็นอริยสงฆ์ ที่เหนือโลก เหนือทุกสิ่งจริงๆเรื่องราวของหลวงปู่สวงยังมีอีกมากมาย จากการที่อาจารย์สาโรจน์ได้พบเจอมากับตัวเอง และทำการจดบันทึกทุกขั้นตอน ประวัติของหลวงปู่สวงจะสมบูรณ์ไม่ได้ ถ้าเราขาด คัมภีร์ที่ยังมีลมหายใจ อาจารย์สาโรจน์วงศรี ในคลิปหน้า เราจะมาฟังเรื่องหลวงปู่สวง จากปากของอาจารย์สาโรจน์กันต่อครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ